ก็คือการดอง ดอกมณฑาดอกจำปีจำปาใช้กรรมวิธีเดียวกันนี่ค่ะ ดองดอกไม้ด้วยยังไงก็คือเราต้องดองด้วยน้ำใช่ไหมน้ำฝนนะคะหรือว่าน้ำที่ไม่มีคลอรีนเนาะเราก็อาจจะทิ้งไว้ในโอ่งหรืออะไรนะที่บ้านแอมมีโอ่งนะคะแอมก็เลยทิ้งไว้ในโอ่งเป็นประมาณสักเดือนนึงแล้วก็นำมาต้มนะคะแบบนี้นะคะคือนำดอกไม้ที่ล้างแล้วสะอาดแล้วอย่างละมุนละไมมือเนี่ยใส่ลงไปในโหลแก้วเล็กๆนี่ แล้วก็นำน้ำฝนที่ต้มด้วยสารส้มจนละลายหมดแล้วนะคะประมาณหยิบมือนะสารส้ม แล้วก็เทลงไปในโหลแก้วแค่นี้ค่ะ แค่นี้เองเนาะให้ล้นเลยนะคะ ให้ล้น อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่นะคะ แบบนี้นะคะแล้วเราก็ดันดอกไม้ลงนะ เราก็ดันดอกไม้ลง ให้น้ำล้นออกมาฝาไว้ เห็นไหมคะว่าเวลาเราปิดฝาน้ำจะล้นอีกทีทำให้ ทำให้ไม่มีฟองอากาศนะในนี้ แค่นี้เป็นอัน ทำให้ไม่มีฟองอากาศนะคะแค่นี้นะคะเป็นอันเสร็จพิธีค่ะคือการดองดอกจำปาแล้วเมื่อสักสามวันผ่านไปเนี่ย ถ้าดอกจำปาไม่ดำนะ ก็แสดงว่าผ่านนะคะแล้วเราก็ นำโหลแก้วน่ารักน่ารักเนี่ยไปวางไว้หน้าหิ้งพระได้นะคะหรือเป็น ของฝาก ใครก็ได้นะที่นิยมของหรือสิ่งที่ละมุนละไมให้กับชีวิตนะคะนี่ค่ะ แต่อย่าลืมนะคะต้องไม่มีฟองอากาศนะคะ ไหมคะไม่ยากเลยเป็นจริงๆเป็น ตั้งแต่คนโบราณตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะคะนิยมนำดอกจำปามาดอง แต่ตอนนี้เราไม่มีจำปาเราก็ใช้มนจำปาไปก่อนเนาะใช้ใช้แทนกันได้ค่ะใช้ดอกไม้อะไรก็ได้ที่เอ่อที่คั่วค่อนข้างเหนียวแล้วก็กลีบของดอกไม้เนี่ยค่อนข้าง ค่อนข้างแข็งเนาะแบบกุหลาบหรืออะไรเงี้ยจะไม่ได้เพราะว่ากลีบเขาจะอ่อนจะบางเนาะก็อาจเวลาเราดองก็อาจจะสลายไปเลยแต่ว่ายังคงทนอยู่ค่ะ สักสามวันนะคะถ้าดอกไม้ ไม่มีการดำก็แสดงว่าใช้ได้เลยคุณจะเก็บดอกจำปาหรือดอกมณฑาที่ดองไว้เนี่ยได้นานเป็นแบบหลายปีเลยเนาะไว้ในหน้าหิ้งพระค่ะ